สวัสดีครับ อยู่กับเราทีมงานวรเชษฐ์นะครับผม อยู่กับเราเช้านี้นะครับผม
ตาเอาขี่ไก่ไปใส่ตายเลยโอ้
ดีดย้ายบ้านน็อคดาวน์นะครับผม สไตล์น็อกดาวน์
ต่อไปมันหมด
สไตล์น็อกดาวน์ไม้นะครับผม หกต้น
สาหาต้นไหน
ดีดย้ายแล้วก็หมุนเข้าที่นะครับผม ให้ได้ฉากกับตัวนี้นะครับผม กับฐาน
เขาบอกว่าเราอย่างวันนี้ก็เอาขี่ไก่ไปเทศใส่เป็นกระสอบตายเลย
หน้างานหลังนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับผม หรือจะแอด ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม รับดีดบ้านย้ายบ้านทั่วไทยครับผม จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนนะครับผม หรือจะเป็นโบสถ์ตึกนะครับผม หรือจะเป็นเมม กำแพงสามารถดีดย้ายได้หมดนะครับผม เบอร์ติดต่อได้ผมทิ้งไว้ใต้คลิปเลยครับ กำลังทำการหมุนนะครับผม นี่ย้ายออกมาเสร็จแล้ว หมุนให้ได้เข้าที่นะครับผม ให้ได้ฉากกับกำแพงด้านหลังนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับผม เป็นคลิปสั้นๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ